น้ำอูเหรอ
เนาะเนาะรู้ละ
ต้องสายของจ้ะ ต้องไปเสี่ยงชีวิตลึกๆหน่อย สี่ตัวเจ้า สวย
ไปปากกา
สวัสดีเจ้าหญิงหนึ่งในตองอูเจ้า เจ้าวันนี้หนึ่งป้ามาเก็บบรรยากาศหนองเมาแห่งตีหนึ่งนะเจ้าเนาะ บ้านหล่องปากข้าว ตำบลนางแลกันแม่ เจ้าบอลุงเลิศเจ้า นี่เนาะสมาชิกกลุ่มหาปลาเหมือนกันเนี่ยเจ้า วันนี้มาลง เอาบ่อเปิ่นนี่เนาะ เปิ่นว่าปลานิลนักเจ้านี่นี่เป็นบ่อปลานิลเนาะ นี่นึงเก็บให้ดูบรรยากาศ ในหนองเป็นหนองในบ้านเนี่ยนะเจ้าเนาะเป็นบ่อเปิ่นเลี้ยงไว้ในบ้านเลยเจ้า บ่อบักกว้างต่อใดเจ้า จำลง10หลัง11หลังเจ้า นี่นั่นเทศเข้าละหัน <laughs> เจรดาเทศเข้าละ <laughs> เกิกแหละ ตั้งฟังพุ่นจะมีผักมีผักกว่ามีอัน ผักบุ้ง แต่ฟังนี่จะเรียบเจ้า จกเบอร์เอาเนาะ จับฉลากเอาอย่างนึงได้เบอร์9เบอร์9อยู่ตรงฝั่งนี้
น้ำจะเลิกน้อยเลิก
นี่
วงนั้นอ่ะยาวสุดปิดเลย เลิกหมดแล้วลงนั่นไง เชียงอกนี่ก็หา
นี่ก้าเจ้าของบ่อ นี่เจ้าลุงเลยเจ้าของบ่อ
อีกนึงก็มากันนี่
เจ้า <laughs> มาเก็บบรรยากาศเพื่อจะได้ม่วนเนาะ
อ๋อแล้วมันลงกะ
ช่วงนี้ป่าบ่ค่อยมีลงเจ้านี่จำน้องเดี๋ยวอีกหนึ่งจะยกคนเดียวเจ้านี่นี่คือปู่ไทยเหรอ เจ้า โอเคค่ะหน้าหมอปอลึกเนาะอีกหนึ่งเอา 8 ศอก8ศอก
น้ำมันลึก เปิดน้ำมันออกเขินต้องละ
แม่นก็ อันนี้ 8 ศอกเจ้า8ศอก4เมตร โอเคค่ะเดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันเนาะเจ้าเนาะน่าจะม่วนอยู่นี่เป็นบ่อปลานิลแหละปอแหละ
ปลานิน
ปลานิลมีปลานิลป่าอย่างพองเจ้า
มีปลานินปลาไนปลา
โอ้มีปลาในด้วยเนาะ
เพี้ยก็มี
ปลาเพียก็มีด้วย
ปลากดมี
เนาะนี่ลูกปอเปิดก็ชอบหาปลาเหมือนกันนี่ <laughs> วันนี้มาเหมาบอไปเลย <laughs> นี่อันไหนเจนิดเบอร์หยัง11โอเค11เบอร์9นี่10เบอร์9อยู่นี่เจ้า
เย็น
โอเคเจ้านี่หนึ่ง ลงไปเตรียมตัวกันเนาะ
โอ้
โอ้ มาพูดเหรอโอ้ยบันนับแล้วอ่ะ
แพ้ว
โอ้ได้ตัวเดียวกำลังวางจำเจ้า
พุ่นกะแจงพุ่นกะ
อ่าบะมู
มันเดือนร้อน
โดด
ปากกะโฮ
แล้วอ่ะ
ว้าย อันนี้ขำมาอย่างนี้หมอ
ปากเอี้ยอีนี่กะโฮกวกะโฮกับลุงโลดเผย
ปิ้นกันเจ้า
ปากเอี้ยตัวนอกคือกะโฮ
เอาได้เอาตันคนนั้นเอาตันอยู่คนเดียว ได้ผู้สวยก็
หัวเขาเยอะไปปุ่นหน่อยดอก อ๋อมาแล้วอ๋อมาแล้ว
แต่เย็นๆเนาะ
เย็น
ป่ามันยังบ่สะดุ้งเตือ
ป่าสะดุ้งเตือ โอ้
ขำยังสอนขำไม่ ดึงจำปุ๊ดน่ะสอน
โอ้ยกระโหกเยอะ กระโหตัวน้อยแต่แตกเนี่ย
โอ้ทายกะนุ่งเหลือทายกะ
อย่าพูดหยาบคายนะคะ
ลืมไปเดี๋ยวมันออกคลิป
ไปเที่ยวห้างดี
โอ้ยคำอย่างนั้น
แต่แล้วยกหลอกหนีป่า
เจ้าเหมือนกัน
เออรอบที่สามเช้าอ่ะ เบอร์ตับแล้วตับเดียวลูก
ไปขึ้นมาไหนไหนตัดมุมมาไหนมันที่ไหนไหน
มีตับแล้วเนาะ
ตั้งสติก่อนสตาร์ท
นะแกงปืนนั่นตูลุงเหลิดนอนคนนั้น
นั่นแน่สีก้อยแน่
วันนี้ที่ห้องมาคุยแล้วบอกไหม
นะ ไปเดี๋ยวนี้เนาะ นี่มันนี่ก่อน นั่นแน่สีก้อยนั่นแน่สีนี้หาอยู่แล้วไปเลย
ไม่ได้กำตัว
ง่ายไปเริ่มเดียวนี่แหละ ง่ายไปเหมือนมันมานี่เนี่ยใจเว้ย ลูกนี่นะ มาใจ
ออก
ก่อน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 
บอลไปอยู่กันพูดไปบอล เต็มเนี่ย
เข้าหาพวกอ่ะ
ต้องหาผักบุ้งเดินหน้าหน่อยก็ได้แล้วก็อันบอล
มือไม่สมังอย่าเล่นนะคะ
โอ้
3เรียบร้อยค่ะ
ฉันได้3 ตัวเอง
คุณน่ะมาเข้าในป่าผักบุ้งพุ่นอ่ะ
แล้วแต่ดวงกับดวงกดจับมาได้
ยังไม่ได้กำตัวเลยอย่างหนึ่งตาเอ้ย
กดจะบอกแล้วว่าป่าออกที่ไหนจะไปอยู่ที่แฮม
อันไหนหมอ มันได้ตามดวงเนาะ
ไปบอกเจ้าได้บอกเจ้าดิ
หมูนี่ยังไม่ได้จกก่อน
เล็กยกอีกเหลือเอาอีก
อย่ากาไปไล่ขี่บ่ได้
เปิดยังบัด
ขี่เบอร์ แล้วเกนแตก
เต็มเลย
แล้วเนาะหลายพกหลายเกนละ
เออยังไม่ได้กำตัวกำตัว
ไหนมาเข้าปลาผักบุ้งนั่นน่ะยังว่า
แจ้งว่าลูกได้แน่นอน
กำกับปลาพักบุ้งกับปลาพักบุ้ง
ไปไหนก่อน
ประมงใต้ฝั่งอยู่ไหน
เดี๋ยวมังกรไหลมา
จะเลิกแล้วได้กะ
เออลุยไปเลย
ไปเลยลูกไปเลย
เดินลุยเข้าไปกะ
มันก็มา
กระโห3 ตัวเจ้า
เลิศ
ไปเจ้า
กำตัวก่อน
ตัวเท่ากัน
มันไหนว่าไปนะจ๊ะ ก้างเหลืองก็ลึง
ปลาเพี้ยอีกกระโหกระโหลุงเลิศ
ได้เปลี่ยนให้ปูยก
ครับ
เออปลาข้ามาให้เด้อ
ใจใจเสียเวลา
ใจยิ้มฟังบุญเนาะ ขอเข้าสักโมนเจ้า ไปลึกหน่อย
ก็ได้ลง
เข้าต้องโผล่เนี่ยน่ะ ปีนไหลก็ได้อยู่กัน
ไป ได้ว่ารอดนั่น
ได้ละแล้วหนึ่งขวดละ
เออเนาะโดนมดแหละเราอ่ะ
เนาะพูดไหน
ป่าโทมาอยู่ปื้นป่าผักบุ้งนี่
นี่กะหลังนี่
เออก็เนี่ยบอกไปเนี่ยเจงเนี่ย
มันอยู่ใต้ป่าผักบุ้ง
นั่นก็เอาไปแล้วต้องไปเดียวจากหลังนั่น
ป่าน่ะก็ได้
ลม
ลมเฮ้ย ลมเฮ้ยมาตั้งกลางก็
ลม
ลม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 แต่ป่ามันอยู่ก็ตีลมลมพุ่นเนาะ ตัวใหญ่ๆไปอยู่ลมลมมันหมดหรอ โอ้
ยับไปพูดเอง ไปหาป้าละตาหรอ เลือดอ่อนแก่แล้ว เลยไปหา
เลย
โลกหรือโลกหรือเนี่ยตรงนี้
บอกห้าลงนี่
เนาะ หญิงก็
ก็มากินข้าวกับหมูเนาะ กับหมูมันต้องสู้
งานเนี่ยนะ
มันก็มันพอเหลือ
อีกาไปลึกๆมันใส่ไงเจ้านี่ ก่อน
มันอยู่ปื้นปลา
สีแดงมันจะเป็นปลาไนแดงกับมีเด้อ
หัวใจกับเมีย
นั่นป่าคาบ
ปลาคาบเหรอ
เปิดบอกป่าคาบป่าคาบที่มันป่าในป่าในมันจะมันเหลืออยู่ ตายละ ป่าหมูนี่กับกูได้กลัวกูได้กินเหล้าเนาะตึ้งเขา ป่าคาบป่าแคบเนี่ย กว่าน้องได้กินเหล้าเจ้าเจ้ามันยังโห่ยไปเข้าของอีก
โอ้เตะใส่ป่า
เต็มเนาะ
นี่กับป่าของทิ้งนี่ยังโหกันเตะ
ป่าคาบป่าในกัน อย่ามาฆ่าของพี่สิ
บุก น้ำแล้ว
ที่เขาไม่พูดหรอก
กำตัวกำมันตักไว้ไว้
ที่เขามีก็อีเบิร์ดนี่ขึ้นยากคืออยากของท่านจ้างไม่โคห้าวก็ได้อีก ขายใครหาม ใครหามเขียวมาได้
แล้วก็เข้ากำนักอย่างนั้นเนาะ
คุณ
หน้าโมงนั่นน่ะ
เอา ไปอยู่ข้างกันได้ก่อน
มาได้เดี๋ยวก็จะไป พูดเนี่ยข้างเจ๊อ้าวข้างเจ๊เขามีได้อยู่
ป่าแดง
ป่าไหน
ป่าแดง
ปลาแดง
ว่าปากข้าปากแคบ ก็ได้เรื่องมูของข้า
ใครได้เหมือนกันแล้วเนี่ย
หาวาสนาเขานี่เนาะ <laughs> มองในก็เป็นมองในใหญ่ หญิงเขาแล้ว นี่ไหนกล้า
ดูเนาะ
เดี๋ยวนะคะขอปลาใส่
ปุ่นมันอยู่ในโคปุ่นเนี่ย
พูดโคอะไรอะ
บ้านไปติดปลา
เนี่ยละดาคองคนเดียว
บุ้งคุณไหน
ปุ่นเนี่ย
อยู่ต่างเลยเนาะ
แล้วก็พอกับไอ้เนี่ยติดไปหั่นล้อมอยู่ในจอหันอย่างเดียว ตอนไหนให้เป็นพ่อไหนอีกแล้ว
ปลาไหลอะกะ
กำผงกำมูของรถ
เนาะ
กำหลายๆของจ้ะ นี่ โอ้ ต้องไปเสี่ยงชีวิตลึกๆหน่อย
ไปอีกแล้วอ่ะ
ถึงจะได้กำมู
จำมัน
สี่ตัวเจ้า
ได้ บอลเร็ว
ไป
ไซส์สวยๆ
นี่
นี่เมาเหล้าเนาะ
เย็นๆเนี่ยมันจึงมา
ไก่ปลากา ตายแล้วจะเข้าปลากาในรอบสอง
โอ้
โอ้ นะ
ถ่ายรูปมือ
ว้ามันพูดอย่างตั้น
พูดเดินนั่นในวันมันยังอันน่ะ
น่ะ
พูด
ฮะ
ไอ้ก้อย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 จะรอด
ก้อนเหยอันเราเหลือก็ปล่อยมันเตอะ
เขียนโมกหรอก
บอลใหญ่กัน ลูกมัน
เข้าฟังแล้ว
อี
คุณแม่
น้ำเต็มหน้าอย่างนึงเจ้า
ประเดี๋ยวนี้มันว่างสองไง มันว่างสองเพราะเพิ่งเงินพ่อเพิ่งเงินไปลง
หลังติ๊กก็นั่นนะ
แล้วอันที่จ้ออาหารปลาน่ะถ้าเปิ้นจะไปอยู่
นี่ป่าเขานักนะ
ปักเกยได้เห็นเลย
เอาอย่างอื่นของเรานอกจากปลานิล
แม่น
แต่ตัวใหญ่อยู่
ปล่อยคนติ๊กติ๊ก ไปตั้งหลังติ๊กเออนั่นมันเลิก
ไปเยี่ยวปีเลิกๆเขาฮะเนาะ เดี๋ยวรอเขาใหญ่ก่อนเขาจะไป
นี่ ก็เลี้ยงตั้งแต่นั่นกะเลี้ยงตามันเนี่ย
ปลาผักบุ้งว่างกันน่ะนัวเนาะ
อ๋อเต้นเต็มที่
นึกอยากฟังละบอล เสียเวลา
ขึ้นไปแตะ
วันนั้นป่า
เอากำตัวออกแห่
อ๋อ
เอาพูดเนาะ ไหลมาเลยพี่
ที่ยืนบนเขาจัดเรียดเบอร์ป่ะลงมาหาสายเพลงยกอย่างไปยังเอา
หมดลูกป่อมอมีหมด อันนี้ก็ช่วยเหลือได้นะว่าลูกป่อนี่นะ โอ้ย ก็เปิ้นก็ได้กันเนาะป่าไปอยู่เปิ้นพระทั้งหมดแหละ ก็เปิ้นเขาให้ แล้วป้ารับดานเขาให้แล้ว
ตามละ
โอ้ โดดออกอยู่นี่จ้า
เอาละเอาละ
ไปจอ
ยกแป้ละ
ลมหน่อย โอ้ย ตัวใหญ่อยู่เจ้า
ไอ้ปูใหญ่สูงเนี่ยมันลง
เบิร์ด
<laughs> น้องขยกอย่า
เบิร์ดตาย
เดี๋ยวเปลี่ยนให้ปู่ลง
ยกอะให้พี่เอมาคนหลัง
น้ำมาเหลืออีก
มีใครได้มั้งเนาะ
จมอยู่บ้านนะมันจมมันไม่ได้ยกป่า
เจ้า แล้วอีกหนึ่งจะ ทายของที่ร้องไหมแหลก ปุ๊บ
เอ
โอ้
อ
ย นี่เว้ย โอ้ ลวกใบลวกงาวหมุนหนึ่งรอบ
หมุนอยู่
โอ้ย อิดใจได้เลยเจ้า บ่ได้ลงยกป่าบออีกกระเปิ่นสักเตือนเนาะช่วงแรก
เบิร์ดได้อันมาตรการสองครับ
บอนี่หันหน้ามาลึกกันเลยขอ ลงก่อนเจ้า เดี๋ยวเปลี่ยนปูยกผ่อง
มันลงหรอก
จะได้ตันป่าเจ้านี่ อาศัยแห้งปูแล้วมันสูงตัว นั่นออกมาละ
นั่นไง
โอ้ยอันนั้นเข้าดีขนาดเจ้านี่ เออเอาไปตัวเออ ไปยิ้มยิ้มมุนปู <laughs> ไปตักเอากลางๆยิ้มยิ้มมุน เดี๋ยว ป่ามันอยู่ในโคผักบุ้งผักตบนี่เจ้านี่
ตัวน้อย
ขอสักตัวเหรอ ก็โหปะไนอย่างมันเนี่ย เดี๋ยวเอ๊ยยืนหิมนี่ก็เข้าอยู่นะ
เนี่ย
น่ะ
อีคุกเตียงบก
เออ อ่ะดูน้องก่อน
อันไหน
ปลาดุกแก้วเออหยัง
ไม่มีค่ะรอบนี้มัน
เออ
ค่ะมันตั้งแต่ผักบุ้งแล้วค่ะ
โอ้ปลาดุกหลวง
โอ้ไหน อ้ายปลาดุกดู น้องบอลได้ปลาดุกเจ้า
ก็ไปเล่นแกที่อันนั้นนะกะบ้านกอมนั้น
ไม่ใจปลาดุกไอ้บอล
ได้2 กิโลเอามาต้มให้เฮียกินกัน
ปลาที่เอามาคั่วมันรุดกันมันรุดตีมีดคั่วมามันเลยไหลลง
ปลาดุกนะ
เมาเหล้าอ่ะ
เออ
ปลามาตายปลาไหลลงอ่ะ
เออเปลี่ยนหน้าจำเปลี่ยนหน้าจำ
ใส่ยกไม่แล้วก็
สอนในอันไม่ขำก็ได้กันตึงเบาออกเนาะใจ
มีเวลา
ดูเขาตั้งปุ่น
ใจ
อยู่เฉยๆว่ะ
ดูพอแม่ท้าเนอะนานแม่ท้าก็ได้ตลอดนะนี่โอ้โห เข้ากระมูอยู่นะ
กินลึก
แน่
ลายนะใกล้ๆก้อนนี่
เอาขวาง
เออ ทางนู้นเป็นไงมั่งเจนิด
ลมอิ่มได้
เรื่อยๆพอเฮียเต็มหน้าตั้งเฮียตั้งน้ำดู หน้าอย่างนึง
เปียก็เปียหน้าหมู
เฮียตัวน้ำตัวเจ้า
เหล้าซวงก็เนี่ย
แห้งก็ได้เหรอ
ปูยกเป็นยกละ
มาสามแก้วก็เนี่ย
เออ
เอามาแจกกินกะ
เออ
มาเข้าเฮ้ยปูยกมาเข้าเจ้านี่
อยู่ในน้ำพุ่น
ก็มาแจกหลังนี่ก็ได้เหรอ
น้ำหายน้ำเหลือก็ขึ้นมานั่งกินเนี่ยมันต้องตกมันนะป่าแน่
<laughs> ปุ่นปุ่นปุ่นเจ๊คำมีปุ่น อ่านปุ่นเข้าไปในโคมันก็ได้แต่เจ้านี่ อ่ะปู
มัน แน่นอนอ่ะบอกแล้ว
เออเออเออตัวแรกนั่นนั่นนั่น
เรียนเจ้าก็ ต้องมาสอบผู้ชายก็
มันยิงกระตักลำบากเพราะตัวน้อยนะแม่ หมุนจำได้หรอ
ต้อง ยืดซอก
มันยังคุ้นมือแต่สักพัก ปุ่นเออน้องเบิร์ดก็เอากระมูกระมูเนาะ จนว่าอ่านขอเวลานอกก่อนนี่นี่พัก <laughs> อิดว่ะ
นี่แหละค่ะว่า
นักล่ำก็อีท
ไปยิ้มยิ้มปลาผักบุ้งเนี่ย
ข้ากุ้งเหรอ
ว้ายแต่แล้วหูผงมีหัวเจ้า หูผงสะโดโต้กับเจ้าหัวเจ้า สูง
ห่วยพ่องคือเป็นทางเลือกของมันกะ
ไม่ได้ อย่าให้ออกแม้แต่ตัว
ออก เออมันก็ยอกแต่บะมีสักกันเหรอ
ข้างนี้แล้วเจ้า มันจะไปหลังใดอีเตอร์ ป่ามันดึงมันตีเจ้านี่เตะใส่สองตัวละ
เก้าอีกบอล ที่เก้าอีกไหนน่ะ
ได้แล้วได้แล้วยกเร็วๆ
ตัวใหญ่อะ
หนูตัวใหญ่ตัวใหญ่โอ้ยสองตัวอีกา ค่อยสมกับแรงผู้ชายหน่อย ทีหนึ่งอันจ้าตนตักป่าเนาะเจ้าเนาะมันจะอันนี้เจ้า มันจะเสียเวลาเลยเปลี่ยนให้ปู่ยกดูเจ้า พอจ้าบ่ได้เนาะ
ไหลไป11 ไร่
เดี๋ยวนาทีทองจะหมด
ฮะ อ๋อบอลนั้นตะวันกะ มันอยู่นะ คนแบบเปิดจำอีกนะปีนี้
เปิด
เปิดแต่ป่ามากิน
ไปกินเด็ด
พอน้องเบิร์ดก็ยังได้อยู่
ปีนี้เปิดจำนะ
เปิดจอมกูปีอะ
เสื้อทีม
จะไปก็ไปบ่ไปก็บ่ต้องถามเหมือน
ว้
โอ้ย
กัน
ายบอก
เบิด ตัวว่าไปน่ะ
เรียนหน้าจำแฮมดิ
ก็เปิดจอมเสาติด
ไอ้ยังโดดน่ะล่ะ
เปิดเดือน
ใหญ่เนาะ
โอ้ไปยิ้มยิ้มพุ่น เดินไปอีกมันจะลม
มันใหญ่
จะลมตัวใด
มันอยู่ปืนจำอ่ะ
งมก้าปะไหน
งมเลย <laughs> งมเลยเจ้า อย่าปล่อยให้ลอยนวลนั่นประมงใช้ฟังมาแล้วเจ้านี่
มันแดแล้ว
<laughs> โอ้เป็นงมเก่งเจ้าคนนี้ซ่อนเก่งงมเก่ง
ก็มักไว้ให้เสียผมมีแดง
หนองก้อนหน้านั้นได้ปลาลิมหมูกี่ตัวเฮ้อคนละคน
ใช่คนตี้
อันนี้มาใจอันเจรัดดา <laughs> เจรัดดาไปไหนหมู่ปุ่นอยู่มุมปุ่นเจ้า
เจรดาอย่าเอากุ้งตากำเราอยู่อ่ะ อีเบิร์ดนี่มึงบัดสนใจเลยเนาะปลานิ้นตัวสองตัวโดนออกหินนี่ทำเลยเนาะ
อ่ะปูงมของเจ้านี่ให้ได้ตัวใหญ่
นี่แต่เจ้านี่
ให้ได้ความหมายนะให้มีความหมายนะถ้างงลงงมนะ
แบบนี้
ปะไนอะถ้าปะไนควรงม เพราะป่ามันดึงอยู่เป็นตีเจ้านี่บอมันบ่ค่อยกว้างเนาะ มันแตกสักกำเดียวนะเจ้าแหมสักพักมันพอมันคุ้นมันก็จะดึง มันตันเสียเวลามากๆ
สองรอบละ
ตกใส่มันเหรอ
กดมาอยู่
เสียเวลามากๆยกเลย
ประมาณอย่างนี้
ยกแปะก็ จมจำตัวเก่า นี่ตาใหญ่อยู่เจ้านี่ เอาไปหิมหิมพุ่น
ปิ้งแล้ว เสียงแล้วไอ้ยุ่งเนอะ
มาตาเปลี่ยนกัน ยืนไม่ปลาปลากุ้งมุน เอาหน้าเข้าปลาเลย
จะได้ปลาข้าวเงินปลาข้าวท้องตะกี้เนาะ
เนาะใครได้ปลาข้าวปลามีปลาข้าวทองด้วยอี
ก่อนท่านเหรอ
ปลาข้าวอ่ะปลาไหน
ท้องลองปลาข้าวที่มาตะกี้เหรอ
อี ข้ออี
แต่ละ
ข้อ
โอ้เสียเปรียบกะโตกูโตฝาออกมือกูไม่ได้ตันยก
มันอยู่ไร
นั่นน่ะแกงให้นะท่านไหลออกมานี่นะ
ก็น่าทำเลิกแค่น่ะ
ท่านเลิกนะ
จอดติดทันเลย
ก็ตีเลิกถาม ตีเลิกถามอยู่ขอตุ้มมืออยู่ไง
เนี่ยอย่างนี้
ลาป่าข้ามนี่มันได้เป็นโต๊ะตั้มเดียว
เนี่ยแต่
เออไอ้ยังนะ
ปลาคาบนะสด
อะไรละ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 
มันอยู่ในปลามันอยู่ในปลาพุ่งไงอยู่ปลาอันนั้น
ไปมา หมดนะจ๊ะ
ตลาดนั่นเอง แน่เนาะยกเลยยกเลยขยันยกเลย ต้องไปเลือกแม่เลือกแม่เข้าเร็ว
เอาปูเหรอ เออสองตัว
หลายกลุ่มยุ่งกันนะ
เดี๋ยวอันนั้นก่อยประคองป่าอย่างกันฮะ ฮัลโหล โอ้ ตะเพียนปลานิล ปูเริ่มข้ามฟังแล้วเจ้า อ้าวดู เข้าก็ <laughs> เงียบเสียบ
ขานี่มาโกงอีนี่ เฮ้ยอะไรอันน่ะ
มันแสดงว่ามันอ่อนไง มันอ่อนเป็นบางขาไงไม่มันอาจจะบักแข็งเต่ากันอะ ชุดเดียวกันก็จริงแต่ไม่มันอาจจะบักเอ้ยอะไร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 น้องกร กี่ตัว
ตัวเดียว
เออดินอลังการขนาด ดึกดักดึกดัก
ใหญ่เลย
ดิ้นแรงจัง
ดินสายใจดีน่ะเนาะ
เออ เอา ไผ่จะไปจมเมาหัวนะเจ้าเนอถ้าจ้าถ้าหมุนนั่นมาพอจ้ากับบัตตันช็อตเด็ดเปิ่นเจ้าบัตตันเปิ่นกันได้ป่าเนาะ ใครแอนไผ่ก็ดีไทย <laughs> ไผ่ก็ไอ้ดีไทยเปิ่นเจ้านี่
หัวก็ดีทายกัน
ละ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  พอเป็นห่อนอย่างนั้นป่ากระโหนี่ พอหญิงหนึ่งว่าเปลี่ยนหญิงหนึ่งรีบข้ามฟังไปเลยเจ้ากลัวได้ยกหญิงหนึ่งยก เออกลัวเราหลู่จำ
จะได้นี่ลุกเหรอ
โอ้น่ะจ้องอย่างน่ะ
อุตส่าห์มันเหมือนจะปะบอตื่นเนาะซ้ำโดนหลู่มะ
มาตื้นน่ะ
เออหญิงหนึ่งก็ไข่ไก่บอเหมาแล้วเจ้าหญิงหนึ่งไม่ได้ยก
อกแล้วนะ
เอ๊
บ่เมากะจะก็ตื้นตัวเพียงอก
ก็นั่นอากาเพียงอก ใจอัน ป่าก็ใครได้ยกก็ใครยกเจ้า น้ำลึกอะถ้ายกจ้าอย่างนี้ก็กลัวบัดไอ้บัดได้ป่าเนาะ จะได้ก็ดีเนี่ยเอามาเปลี่ยนกันเร็วๆเอามาเพ่
ก็ต้องยก900ก็ลกได้กว่า250กันเนาะ
อ้าวทูสึกว่าตั้งเพ่จะคึกคืนกว่าตั้ง
เป็นได้600
หัวบอเจ้านี่ ห่านที่พ่อมไทยได้ปูมได้เจ้านี่
พอนี่หย่ำพอนี่ก็มันเปลี่ยนเป็นอย่างสักอย่างเนี่ยทำ
เด้อ
ประมงซ้ายปากนานมาถึงเนาะ ไปไล่พุ่นมะ กว่าไว้ตั้งเพ่เข้าจับเปิ้นกะ
ตัวใหญ่ๆเขาจำเจนิดกันมั้ง เอ้ยวันนี้อย่างนั้นน่ะ ไม่ได้เปลี่ยนกันเจ้าเปลี่ยนกันยกเพื่อไผ่มานเนาะ ถ้าอิดก็เปลี่ยนกันเจ้า
ฮะ เหรอ เหรอ วันของแกไง วันไผ่วันมัน
เจ้าทั้งหนองเลยไก่ยิงหนึ่งเจนิดก็เก็บละมันเก็บกันหมดละเจ้า แล้วก็มีกระแห หนึ่งสรุปผลปลาให้ดูนะเจ้าเนาะ นี่ผลงานอย่างหนึ่ง ปลานิลล้วนๆเจ้า ถือว่าได้น้อยเจ้านี่ประมาณกิโลหะ นี่เจ้า
แต่พี่อ่ะ
ปลานิลแล้วก็ปลาเพี้ย5-6 ตัวเนาะ ปลาเพี้ย
สองตัวปลาดุกสอง
อันนั้นเจนิดได้ปลาดุกสองแหละปลาดุกใหญ่นะเจ้า แล้วเปิ้นได้ปลาอันอย่างก็ปลาไนกันตัวในพระปูขอถ่ายรูปกัน อึบ ไม่เห็นว่ะ อึบเดี๋ยวเลย นี่เจ้าผลงาน ของหญิงหนึ่ง
เขาเป็นคนว่าคือเปิ่นก่อนว่าเขา
เฮ้ย ขอสุมาอภัยตัวนะเจ้าเนาะอันถ่ายทำคลิปได้แค่กำเดียวฝั่งไม่ยกจำกันเจ้า กลัวไม่ได้ป่าเนาะเพราะว่าบ่อมันแคบเจ้านี่ ก็เลยเก็บบรรยากาศให้ดูแป๊บเดียวนี่ของเจนิดดู อ๋อหนักเลยอย่างนึงเกือบเต่าเจ้าปลาไหนมหันสกรรมปลาไหนอยู่หลุม โอ้ย โอ้หนักขนาด แค่เจ้าเดี๋ยวนึงเก็บภาพบรรยากาศให้ดูแค่นี้ก่อนเนาะคงไม่ได้ไปเก็บของคนอื่นแล้วเจ้า นี่เนาะกับน้องนี้ม่วนอยู่นะที่จริงป่านักอยู่เจ้า แต่ว่าอันหมานไผ่หมานมันเนาะอย่างหนึ่งก็ไม่หมานเหมือนเดิม โอเคเจ้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชมเจ้า เดี๋ยวติดตามอีกหนึ่งในคลิปหน้าเจ้า